ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกๆคนเลยนะคะ โอเค หน้าก็อาจจะบวมๆ ตัวบวมๆนิดนึง ก็คือช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอก ก็กินเยอะมาทุกช่วงอยู่แล้วอะ่ะ เออ ก็อาจจะอ้วนขึ้นนะคะ โอเค ปล่อยผ่านเรื่องนั้นไปนะคะ วันนี้เอิญจะมาพูดเรื่องผิวขาวใสนะคะ ก็อาจจะห่างหายจากการทำคลิปไปนาน อะไรเข้าปากนะคะ ก็เอิญก็ยังอัปเดตใน Facebook ใน ไลน์ ตลอดเวลานะคะ จะพูดเรื่องการทำให้ผิวขาว ย้ำอุดมการณ์เดิมนะคะ ขายเฉพาะที่ใช้เองนะคะ โอเค ก็แจ้งเรื่องครีมหน้าใสนะคะ รอของประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ การผลิตเนี่ย คือจะไม่ดิบเถื่อน ก็คือจะไม่แบบจกครีมมาใส่กระปุกแล้วเอามาขายได้เลย อันนั้นไม่ใช่นะคะ การผลิตครีมเนี่ย ก็คือจะผลิตครีมใช่ไหม แล้วก็ฆ่าเชื้อบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้แบบถูกสุขลักษณะนะคะ ให้หน้าสะอาดใสปลอดภัยยังไงก็รอแป๊บนึง แล้วเขาบอกว่าเซตหน้าใสรอบเนี่ยเด็ดมาก เด็ดตรงไหนให้รอติดตาม ก็คือ คนที่เป็นสิวเป็นรอยดำอะไรเงี้ยจะช่วยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับผิวหน้าด้วยนะคะ โอเคไงก็รอติดตามนะคะ แล้วของมาเอิญก็จะแจ้งอีกที โอเค เรามาเริ่มกันเลย สำหรับผิวกายขาวนะคะ ที่เอิญใช้อยู่ แล้วเอิญก็ขายอยู่นะคะ
Here, or is it just me?
กันแดด Nano Luxury ทีมะค่ะ กันแดด เอส พี เอฟ ร้อยนะคะ แต่บางเบาเกลี่ยง่าย ไม่วอก ไม่คราบ ไม่เทานะคะ ทาแล้วดูเนียนเป็นธรรมชาติ อันนี้เอิญทาแล้วนะคะ ทาแล้วดูเนียนเป็นธรรมชาติ ผิวสว่างใสขึ้นหนึ่งระดับนะคะ ก็คือมะหาด ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีมะหาด มะหาดจะช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิว ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใส ซึ่งอันนี้ก็หลายคนรู้อยู่แล้ว ผสานกับมะเฟือง มะเฟืองจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผิวเก่าเราอ่ะหลุดลอกออกก็จะเผยผิวใหม่ที่มันใสกว่าเดิม โอเค แล้วก็มะขามป้อมนะคะ วิตามินซีสูงนะคะ ช่วยผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสนั่นเอง
When my car just
ถามว่าดีไหม ถ้าไม่ดีไม่ใช้มาเป็นปี
submit a
ใช้มาเป็นปีแล้วนะ ก็คือก่อนหน้า ก็คือเคยเล่าไปแล้วว่าก่อนหน้าที่จะมาขายครีมอ่ะ เออจะทากันแดดตามห้างตามโลตัส คือจะซื้อมาทาทั่วไปนะคะ ก็คือมันจะช่วยปกป้องผิวจากเราจากแสงแดดได้จริงอยู่กันแดดทั่วไป แต่มันไม่ทำให้ผิวเราขาวขึ้น ซึ่งตัวนี้มันทำให้ผิวเราขาวขึ้นนะคะ เอิญใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ก็พร้อมส่งนะคะ อยากรู้ว่ามันดียังไงต้องลอง คือเน้นย้ำกับทุกคนอยู่แล้วว่า ถ้าเราอยากขาวเราต้องขยันทากันแดดนะคะ โอเค ผิวขาวขึ้นในสองสัปดาห์แน่นอนตัวนี้ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ที่เอิญใช้ ตอนกลางคืนเนี่ยเราต้องใช้ครีมที่มันเข้มข้น ที่มันฟื้นฟูผิวเราได้อย่างล้ำลึกนะคะ โอเค ก็ที่เอิญใช้ก็จะเป็นตัวนี้ Melon White กับ Super Aura นะคะ Melon White เป็นโลชั่น Super Aura เป็นเนื้อครีมเข้มข้น ซึ่งเป็นหัวเชื้อผสมกับอันนี้ วิธีทา ทาผสมกันก่อนนอนนะคะ ช่วยเรื่องอะไร อ่ะผิวแห้งกร้านคล้ำเสียนะคะ ช่วยฟื้นฟูให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสก็ช่วยผลัดออก เผยผิวใหม่ ย้ำไม่มีสารกัดผิว ไม่ทำให้ผิวบาง ไม่ทำให้เลิกใช้ไม่ทำให้ผิวดำขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณทากันแดดตอนกลางวันและดูแลตัวเองผิวอย่างดีนะคะ ก็คือขาวขึ้นหยุดใช้ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ ผสมกันทาก่อนนอน ผสมกันยังไง ก็โลชั่นหนึ่งส่วนกับอันนี้หนึ่งส่วน ถูวอร์มครีมบนมือ การวอร์มครีมบนมือจะทำให้ครีมเราเห็นผลดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ถูถูถูอย่างนี้ แล้วก็ ถูได้เลยนะคะ ทั่วตัวหลังอาบน้ำก่อนนอน นี่เซตนี้นะคะ ถ้าซื้อแยกอันนี้สามห้า อันนี้สี่ห้า จะตกแปดร้อยบาท ถ้าซื้อคู่กันจะเซตละเจ็ดร้อยบาทนะคะ โอเค หลับผิวกายขาวที่เอิญใช้ก็จะเป็นอย่างนี้ สบู่ที่เอิญใช้นะคะ ก็คือสบู่กูต้า เอิญเอาไว้ล้างหน้านะคะ ส่วนสบู่ซากุระเอิญเอาไว้ถูตัว ก้อนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สนใจสั่งได้ค่ะ โอเค วันนี้ก็แวะมาแนะนำนะคะ สนใจสามารถสั่งได้ค่ะ ยังไม่ซื้อไม่ว่านะคะ สงสัยมาถามได้ เอิญยินดีตอบทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ